กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีก นาโกย่าแกมปัสครับเสมอคาชิวะเรโซไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับคาชิวะเรโซอยู่ที่อันดับสี่ครับห้านัดมีสิบแต้ม ส่วนทางด้านนาโกย่าแกมปัสอันดับที่สิบครับสี่นัดมีห้าแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านหนองบัวพิชยะไปหนึ่งประตูต่อสามสมุทรปราการซิตี้พ่ายกับทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองการท่าเรือเอาชนะทางด้านนครราชสีมามาสด้าไปสามประตูต่อสองและทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพ่ายกับทางด้าน บี จี ปทุมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยี่สิบห้านัดมีห้าสิบเจ็ดแต้มตามมาด้วยอันดับที่สอง บี จี ปทุมนะครับยี่สิบห้านัดสี่สิบห้าแต้มหนองบัวพิชยะนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับยี่สิบห้านัดมีสามสิบแปดแต้มทางด้านของการท่าเรืออยู่อันดับที่แปดนะครับยี่สิบหกนัดมีสามสิบสี่แต้มชลบุรีอันดับที่หกนะครับยี่สิบหกนัดสามสิบแปดแต้ม ทางด้านของสุพรรณบุรีนะครับอยู่อันดับสิบสี่ครับยี่สิบห้านัดยี่สิบหกแต้มสมุทรปราการซิตี้อันดับสิบห้าครับยี่สิบหกนัดยี่สิบสามแต้มและทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับอันดับสิบหก ยี่สิบห้านัดสิบห้าแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้างนะครับตราด เอฟ ซี ครับพ่ายกับทางด้านขอนแก่น เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสามราชประชาเอาชนะทางด้านคัตตอมยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์ลำปาง เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและราชนาวีเสมอกับระนองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่ครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะด้านแบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งสเปอร์เอาชนะด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับสเปอร์อยู่ที่อันดับห้าครับยี่สิบเก้านัดห้าสิบเอ็ดแต้มเวสต์แฮมอันดับที่เจ็ดนะครับสามสิบนัดสี่สิบแปดแต้มเลสเตอร์ซิตี้อันดับที่สิบครับยี่สิบเจ็ดนัดสามสิบหกแต้มและแบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบห้าครับสามสิบนัดสามสิบแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับอาร์บีไลป์ซิกเสมอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เวิร์กบวกพ่ายกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปศูนย์ประตูต่อสองและโคโลนครับเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ <coughs> โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ที่อันดับสองครับยี่สิบเจ็ดนัดห้าสิบเจ็ดแต้มเลเวอร์คูเซ่นอันดับที่สามนะครับยี่สิบเจ็ดนัดสี่สิบแปดแต้มอาร์บีไลป์ซิกครับอันดับที่สี่ครับยี่สิบเจ็ดนัดสี่สิบห้าแต้มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่แปดครับยี่สิบเจ็ดนัดมีสามสิบแปดแต้มทางด้านของวอล์ฟบวกนะครับอันดับสิบสองนะครับยี่สิบเจ็ดนัดมีสามสิบเอ็ดแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนนะครับอโมโรเบียต้าเสมออันกอกอนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์บอนเฟลาดิน่าเสมอเออีบาไปสองประตูต่อสองและเลกาเนสครับเสมอกันทางด้านสปอร์ติ้งคีกอนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของกันโชเซรีบีของอิตาลีนะครับวิเซนซ่าเอาชนะด้านอาโคลีไปสองประตูต่อศูนย์ปีซ่าเอาชนะด้านซินตาเดล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เปรูจาพ่ายกับทางด้านโคโมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งบอนเดโนเน่เสมอกับเบชชาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและทางด้านสเปานะครับพ่ายกับทางด้านของคิโมนิเซ่ไปศูนย์ประตูต่อสอง มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาสองของเยอรมันกันบ้างนะครับ โฮเทนคิวนะครับเอาชนะด้านอิงโกสตัดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เนิร์นแบกเสมอเดนโมเดสเดนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและยาเลสเกนส์บวกนะครับเอาชนะทางด้านพาเดบอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของ เอล ดี วี ซี ของเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับอูแท็กพ่ายกับทางด้านโคนิเกนไปหนึ่งประตูต่อสามอาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะด้านไฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไปสามประตูต่อสอง พี เอส วี เอลเฟนเอาชนะด้านฟอร์ทูน่าซิตาร์ไปห้าประตูต่อศูนย์วินเทจพ่ายกับทางด้าน อาร์ เค ซี วักไว้ไปหนึ่งประตูต่อสองและทางด้านวิลเลียมทเวครับเสมอกับทางด้านเอแซดอักมาไปสองประตูต่อสอง มาดูในส่วนของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ครับ คิว พี อาร์ พ่ายกับทางด้านปีเตอร์โบโลไปหนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับดันดี เอฟ ซี ครับพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเมื่อคืนมีเตะสามคู่นะครับคริสตัลพาเลซเอาชนะด้านเอเวอร์ตันไปสี่ประตูต่อศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสี่ และนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สรุปการประกบคู่นะครับรอบรองชนะเลิศนะครับเชลซีจะพบกับคริสตัลพาเลซนะครับเตะในวันที่สิบหกเมษายนนะครับเวลาสามทุ่มและอีกคู่หนึ่งเป็นบิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับลิเวอร์พูลครับเตะในวันที่สิบหกเมษายนเวลาสามทุ่มเช่นกันนะครับสำหรับ เอฟ เอ คัพรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเวเนเซียพ่ายกับทางด้านซัมโดเรียไปศูนย์ประตูต่อสองเอมโปลีเสมอกับเวโรนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งยูเวนตุสเอาชนะด้านซาแลนิเตน่าไปสองประตูต่อศูนย์โรม่าเอาชนะด้านลาซิโอไปสามประตูต่อศูนย์และโบโลญญาครับพ่ายกับทางด้านอตาลันตาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับยูเวนตุสอยู่ที่อันดับสี่นะครับสามสิบนัดห้าสิบเก้าแต้มอตาลันตาอันดับที่ห้า ยี่สิบเก้านัดห้าสิบเอ็ดแต้มโรม่าอันดับที่หกครับสามสิบนัดห้าสิบเอ็ดแต้มลาซิโออันดับที่เจ็ด สามสิบนัดสี่สิบเก้าแต้ม ทางด้านของเวโรนาครับอันดับที่สิบครับสามสิบนัดสี่สิบสองแต้ม ทางด้านของเอมโปลีอันดับ สิบสาม นะครับ สามสิบ นัด สามสิบสาม แต้ม เวเนเซียอันดับที่ สิบแปด ยี่สิบเก้า นัด ยี่สิบสอง แต้ม และทางด้านซาเลนิตาน่าอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบแปด นัด สิบหก แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ โมนาโกเอาชนะด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไป สาม ประตูต่อศูนย์ อองเช่เอาชนะด้านแบสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ บอกโดพ่ายกับทางด้านมงเปริเย่ไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ลอริยองเสมอสตาร์บุกไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ แลนนะครับเอาชนะด้านเม็ดไป หก ประตูต่อหนึ่ง แลงนะครับเสมอกับทางด้านลียงไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเอาชนะด้านนีสไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ยี่สิบเก้า นัด หกสิบห้า แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองครับมาร์เซย์ครับ ยี่สิบเก้า นัด ห้าสิบสาม แต้ม อันดับที่สามเป็นแลนนะครับ ยี่สิบเก้า นัด ห้าสิบสอง แต้ม อันดับที่สี่เป็นนีสครับ ยี่สิบเก้า นัด ห้าสิบ แต้ม อันดับที่ห้าสตาร์บุกครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบแปด แต้ม อันดับที่เจ็ดเป็นโมนาโกนะครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบสี่ แต้ม ลองนะครับอยู่อันดับที่แปดนะครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบสี่ แต้ม ทางด้านลียงอยู่อันดับที่สิบนะครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบสอง แต้ม ทางด้านมงเปริเย่อันดับสิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบเอ็ด แต้ม แลงอันดับที่สิบสองครับ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบหก แต้ม แบดอันดับสิบสามครับ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบห้า แต้ม อองเช่อันดับสิบสี่ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบสอง แต้ม ลอริยองอันดับสิบหกนะครับ ยี่สิบเก้า นัด ยี่สิบแปด แต้ม ทางด้านของบอกโดนะครับ อันดับที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเก้า นัด ยี่สิบสอง แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนกันบ้างนะครับ เอสบันยอนเอาชนะมายอร์กาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เซลตาบิโกเสมอเรอัลเบติสไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ กาดิสเอาชนะด้านบียาร์เรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เซบีย่าเสมอเรอัลโซซิดัดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และเรอัลมาดริดครับพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป ศูนย์ ประตูต่อสี่ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นเรอัลมาดริดครับ ยี่สิบเก้า นัด หกสิบหก แต้ม อันดับที่สามเป็นบาร์ซ่านะครับ ยี่สิบเก้า นัด เออขอประทานอภัยครับ ยี่สิบแปด นัด ห้าสิบสี่ แต้ม เรอัลเบติสอันดับที่ห้าครับ ยี่สิบเก้า นัด ห้าสิบ แต้ม เรอัลโซซิดัดอันดับที่หกครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบแปด แต้ม บียาร์เรอัลอันดับที่เจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้า นัด สี่สิบห้า แต้ม โอซาซูน่าอันดับที่สิบนะครับ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบแปด แต้ม เซลตาบิโกอันดับสิบเอ็ดครับ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบหก แต้ม เอลเช่ครับอันดับสิบสี่ครับ ยี่สิบเก้า นัด สามสิบสอง แต้ม ทางด้านของคาดิสนะครับอันดับสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้า นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม มายอร์กาอันดับสิบแปดครับ ยี่สิบเก้า นัด ยี่สิบหก แต้ม และทางด้านเลบันเต้ครับอันดับที่ยี่สิบครับ ยี่สิบเก้า นัด สิบเก้า แต้ม โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ